กอดออกค่ะ มาเร็วอ้างเร็วเด็กหญิงอ้าง
ครูใจดี vs ครูใจร้าย มาโรงเรียนสาย ครูใจร้ายทำไมยังไม่มากันสักที สวัสดีค่ะนักเรียนทำความเคารพสวัสดีค่ะคุณคร
โอู้ นักเรียนหายไปไหนกันหมดเนี่ย
ใจเย็นๆก่อนนะคะครู สงสัยเขาจะมาสายกันนะคะ
เอ้ยพิมพ์เรามาทันหรือเปล่าอะ
ทันที่ไหนแล้ว
เด็กหญิงนิตาเธอมาโรงเรียนสายปรับเงิน20 บาทเร็วสมทบทุนเข้าห้องค่ะเธอมาสายนะคะ เร็วๆค่ะ ดีมากนั่งทีหลังอย่ามาสายค่ะ อุ้ยมากันสายจริงๆเลยเนี่ยนับก่อนได้เงินสมทบทุนห้องเท่าไหร่แล้วเนี่ยโหเยอะมากเลยแสดงว่ามาสายกันตลอดทั้งปีนี่น่าเบื่อมากเด็กพวกนี้ถ้ารู้ว่ารถติดแล้วก็ออกเด็กหญิงปูจ๋า เธอมาสายอีกแล้วนั่งเลยค่ะปรับเงิน20 บาทตามระเบียบนะคะ เร็วๆไม่ได้ค่ะนี่นิตาจ่ายมาแล้ว20นี่เธอมาช้ากว่านิตาอีกเร็วๆค่ะเนี่ยเห็นไหมเงินค่าขนมก็หมดเลยเพราะว่ามาสาย
ครู เอาเงินไปทำอะไรไปกินนมนะคะ
ครูก็เอาไปบริจาคเด็กยากไร้ค่ะ
หนูก็ยากไร้เหมือนกันค่ะ
เธอนี่นะยากไร้ เขามีเด็กยากจนยากไร้ยากจนพิเศษอะไรครูก็เอาไปช่วยเหลือเขาอย่างเธอนี่ไม่อะไม่ค่ะ ฮะไม่ใช่ เอ้ยเด็กหญิงอัง
มาจากไหนอะ
ค่ะ
เธอมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
มาตั้งนานแล้วสิคะ
ตอนไหนอะทำไมครูไม่เห็นคะ
หนูก็มาพร้อมพี่มาค่ะหนูมาตั้งนานแล้วนะคะครู
เอ๊ะเด็กหญิงพริมอังเข้ามาพร้อมเธอมาก่อนครูเหรอ
คือ
เด็กหญิงอังเธออย่ามาหลอกนะครูจำได้ตอนครูเข้ามามีเด็กหญิงพิมพ์นั่งอยู่คนเดียว อย่ามาเนียนอย่าให้ครูต้องไปเปิดกล้องวงจรปิดนะเอามาค่าปรับเร็วๆค่ะ
20 บาทใช่ไหมคะ
40ค่ะ
ทำไมอะคะ
20ค่ามาสายเหมือนปูกับนิตาแต่อีก20ค่าโกหกครูเร็วๆจ่ายมาซะดีๆไหน40หรือเปล่าคะ20 20โอเคดีมากโอเคค่ะดีมากค่ะ เริ่มเรียนค่ะเริ่มเรียนได้แล้วค่าปรับได้แล้วเริ่มเรียนได้ค่ะ เฮ้ยเด็กชายครับ
โอ้ยโอเคอยู่
เด็กชายครับนั่งเลยนั่งเลยแหมมาถึงก็ล้มฟาดล้มฟาดนึกว่าล้มฟาดแล้วครูจะสงสารเหรอเธอมาสายนะเอามาเลยค่าปรับ
20 บาท
20อะไร มาสายพิเศษแบบนี้100ค่ะ
อย่างนี้ก็ได้เหรอคะครู
อะเวลาพวกเธอไปซื้อก๋วยเตี๋ยวอะสั่งพิเศษเธอต้องเพิ่มเงินไหม นี่ไงนี่ก็มาสายพิเศษพิเศษมากด้วยฉะนั้นเอามาซะดีๆจาก20เป็น100
มาโรงเรียนสาย ครูใจดี เนี่ย นักเรียนทำความเคารพสวัสดีค่ะคุณครู
เอาเด็กหญิงพริมทำไมเพื่อนๆยังไม่มาอีกล่ะคะ
เขาจะมาสายกันนะคะครู
โอ้ยสงสัยวันนี้เนี่ยข้างนอกฝนตกรถคงจะติดมากน่าสงสารจริงๆเลยเด็กๆต้องเผชิญอยู่บนท้องถนน ว้าเนาะ
ครูคะหนูขอโทษค่ะหนูมาสายค่ะ
เอาไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรทุกคนนั่งค่ะนั่งนั่งนั่งเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมนั่งวางกระเป๋าวางกระเป๋าค่ะนี่รถติดใช่ไหมลูกอ่างรถติดใช่ไหมฝนมันตกใช่ไหมน้ำท่วมหรือเปล่าบ้านเธอโอ้นี่ตาน่าสงสารมากเลยเนาะต้องอยู่บนรถนานๆไม่เป็นไรลูกนั่ง relax ก่อน relax หายเหนื่อยแล้วเราก็เริ่มเรียนกันนะคะเด็กๆ เด็กชายครับ
ผมขอโทษค่ะผมขอโทษที่มาสายครับ
อ๋อไม่เป็นไรเด็กชายครับมานั่ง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  เด็กชายครับเธอมาสายพิเศษเลยนะ
ขอโทษครับครูผมจะไม่ทำอีกแล้ว
นั่งก่อนนั่งก่อนนี่นักเรียนคะครูคิดว่าสงสัยเนี่ยเด็กๆมาสายกันเกินครึ่งห้องแปลว่าโรงเรียนเราเนี่ยสงสัยจะเข้าโรงเรียนเช้าเกินไปไหม เนี่ยเดี๋ยวครูว่านะจะปรับเวลาดีกว่าเป็นเข้าสัก10 โมงไปเลย หรือว่าเราจะเข้าบ่ายไปเลยดีไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ ไม่ลืมทำการบ้านครูใจร้าย
นักเรียนคะอาการบ้านมาส่งเลยค่ะที่ครูให้ไว้เมื่อวานนี้
ไม่มาหรอไม่ทำก็อังอ่ะไม่ได้ทำเหมือนกัน นี่ก็
ฉันไม่เคยจะทำอยู่แล้ว
อย่าถามเลย ครูคะไม่มีค่ะ
ลืมทำการบ้านกันทุกคนอีกแล้วเหรอ อย่างนี้ต้องโดนตี เรียงแถวมาเลยเข้าแถวมาทีละคนเลยเด็กชายครับมาก่อนเลยผู้ชายสุภาพบุรุษ first เร็วเร็ว เร็วเร็วอ้าว เดินหน้าเดี๋ยวไม่มีวงสวิง แหมตีแค่นี้สลบไปเลยเวอร์แล้วนิตามาเร็ว กอดอกค่ะ มาเด็กหญิงครูจ๋าเร็ว 1 2 3โอ้ยครูนี่ไม่ได้ตีแรงขนาดนั้นอ้าวน้องพิมมาแล้ว มาแล้ว กอดอกค่ะ มาเร็วอ้างเร็วเด็กหญิงอ้าง เดี๋ยวไม่ได้เหมาะมือ1 2 3ทีหลังอย่าลืมทำการบ้านอีกนะ
โอ้ยครูใจร้าย ลืมทำการบ้านครูใจดี
อรุณสวัสดิ์นะคะเด็กๆทุกคนอ่ะส่งการบ้านที่ครูให้เมื่อวานค่ะ
ลืมทำ
ลืมทำอ่ะครู คือหนูต้องซ้อมเปียโนซ้อมกีตาร์ไม่มีเวลาทำค่ะ
อ้าว
ก็คือหนูกลับบ้านมาดึกอะค่ะ หนูก็เลยไม่ได้ทำการบ้านนะคะแล้วหนูต้องช่วยแม่เลี้ยงน้องทั้งวันเลยอะค่ะ
ผมต้องช่วยแม่กินขนม ช่วยทำขนม
ช่วยแม่ทำขนมอู้ตายแล้วทุกคนโอ้โหธุระกันเยอะมากครูให้การบ้านเยอะไปใช่ไหมคะ โอ้ครูต้องขอโทษด้วยนะทำให้ทุกคนต้องเครียด
ไม่เป็นไรค่ะ
เอางี้เดี๋ยวต่อไปครูจะให้น้อยๆหรือว่าไม่ต้องมีการบ้านเลยดีกว่านะ ดีไหมคะดีไหมคะ
คุยกันในห้อง ครูใจร้าย
นักเรียนคะเอาหนังสือขึ้นมาค่ะอ่านบทที่1นะเด็กชายครับอ่านด้วยค่ะเปิดหนังสือเดี๋ยวนี้นะคะ
ตั้งแต่บทหนึ่งบทที่หนึ่ง อังเธอได้ฟังเพลงใหม่ BTS หรือยัง
อ๋อได้ยิน
เธอชอบใครอ่ะ วีมั้งไปมา10 รอบแล้วไม่เจอ
เด็กหญิงพิมพ์เด็กหญิงอังเธอคุยอะไรกันลั่นไปหมดน่ะ
เปล่าค่ะไม่ได้คุยอะไรกันเลยนะคะปรึกษาเรื่องงานค่ะ
ครูได้ยินนะอะไรเดนาไมต์เดนาไมต์ในหนังสือเรียนมีเหรอเดนาไมต์น่ะเด็กหญิงพิมพ์เด็กหญิงอังปากว่างนักใช่ไหมคะ ยืนขึ้นค่ะ
ทำไมคะครู
เอาไม้บรรทัดมาคาบไว้ค่ะ
เดี๋ยวนี้มีการลงโทษเด็กแบบนี้ด้วยเหรอคะครู
ทำไมจะไม่มีนี่สิคะ
มันเชยมากเลยค่ะ
มันไม่มีการเชยคาบไหมไม่คาบเหรอโดนตีนะคะ อ่ะเสร็จแล้วก็อ่านหนังสือต่อค่ะทุกคนตั้งใจอ่านนะ
คุยกันในห้อง ครูใจดี
นักเรียนคะเดี๋ยวเราค่อยๆอ่านไปนะคะทบทวนบทที่1นะคะมีอะไรสงสัยตรงไหนถามครูเลย
ได้ค่ะ นี่เธอได้ฟังเพลงใหม่ BTS ยัง
อ๋อได้ฟังแล้วไดนาไมต์ใช่ใช่ใช่
ได้ไหมอ่ะ เธอชอบใครอ่ะ
วี
เขาก็ชอบวี
กับจงกุก
ใช่จงกุกหล่อมากเป็นครูที่ขอโทษกับครูหนูแอบคุยกันในห้องใช่ไหมคะ
นี่ ไม่เป็นไรเมื่อกี้ครูได้ยินอะไรวีวีเดนไมอะไร BTS หรอ เอ้ยวงเนี้ยครูเขาเพิ่งไปฟังเพลงมาไงเด็กข้างบ้านเปิดแต่ครูงงมากครูชอบมากเลยนะแต่ว่าแต่ละคนหน้ามันเหมือนกันหมดเลยนี่หน้าเขาเหมือนกันทุกคนเลย
ไม่เหมือนนะคะครู
รอเอาไหนเธออธิบายสิใครหน้าเป็นไงบ้างคนไหน
ก็ อธิบายยังไงดีอะ
วันหลังเธอเอารูปมาให้ครูดูได้ไหม
ได้ค่ะที่บ้านหนูมีล้มโอกาสเพียบเลยค่ะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเธอคุยกันไปก่อนก็ได้คุยให้สบายใจแล้วค่อยอ่านจะได้ไม่เครียดนะคะ
ครูใจดีมากเลยนะ
เธอชอบจงกุกไหมอ่ะ
เขาก็ชอบเขาชอบจงกุกกับวีเนี่ยสองคนเนี่ยลอกข้อสอบครูใจร้าย
เหมือน
ทุกคน ห้ามลอกกันนะคะทำข้อสอบของใครของคนนั้นห้ามลอกกันเด็ดขาดนะคะ เด็กชายครับ เดี๋ยวเหอะขึ้นมาเดี๋ยวนี้นี่เธอลอกข้อสอบเพื่อนเหรอ
เปล่าค่ะ
ลอกข้อสอบครูบอกแล้ว สอบตกค่ะ สอบตกไม่พอใจใช่ไหมไล่ออกเลยค่ะ
ลอกข้อสอบครูใจดี
ตั้งใจทำข้อสอบนะคะเด็กดีเนี่ยจะต้องซื่อสัตย์ไม่ลอกข้อสอบกันนะคะ ทำด้วยตัวเองจะได้ภูมิใจ
พูดปล่อยนะ
โอ๊ยเด็กชายครับเธอทำอะไรคะนั่งลงค่ะนั่งลงค่ะ
ไม่ได้ทำอะไรครับ
นั่งลงนั่งลง
ครูค่ะค่ะครูลอกข้อสอบหนูค่ะ
เหรอโอ้แสดงว่าเด็กชายครับเธอทำข้อสอบไม่ได้เหรอคะ
ใช่ครับ
โอ้ยครูอาจจะออกยากไปใช่ไหมครูขอโทษนะ เดี๋ยวเธอไม่เข้าใจข้อไหนไม่เข้าใจข้อไหน
ทุกข้อเลย
ทุกข้อเลยทุกข้อเลยงั้นเดี๋ยวเย็นนี้เธอมาหาครูนะครูจะสอนให้ใหม่หมดเลยแล้วเธอจะได้ทำได้นะแล้วเดี๋ยวมาสอบใหม่ทีหลังนะโอเคไหมอันนี้เดี๋ยวทุกคนคะใครสอบตกไม่ต้องกลัวนะคะเดี๋ยวครูจะให้ทุกคนสอบซ่อมได้ค่ะไม่มีหักคะแนนอะไรใดๆเลยนะทุกคนจะต้องไม่สอบตกนะคะถ้าใครทำข้อไหนไม่ได้ถามครูค่ะ
เย้ ขอบคุณค่ะ ครูใจดีเนาะ ใช่